สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะ อาจารย์ชื่ออาจารย์เมษานะคะ วันนี้จะมาอ่านไพ่ทำนายดวงชะตาพยากรณ์ในเรื่องของคนเกิดวันเสาร์เรื่องของความรักในเดือนกรกฎาคมนะคะ มาเริ่มกันเลย เหมือนเดิมนะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นก็อาจจะรู้สึกตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็เป็นดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะ มาเริ่มกันที่คนโสด คนโสดวันเสาร์เดือนกรกฎาคมมีอะไรตื่นเต้นหรือเปล่า มาลองดู คนโสดวันเสาร์มีข่าวดีเกี่ยวกับคู่ต่างชาติ คู่ต่างชาติต่างประเทศหรือว่าคู่ที่เป็นแบบว่า รักทางไกล มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกัน หรือมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำความรู้จักกัน หรือมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น มีโอกาสเดินทางไปหากัน คนโสดที่แอบรักใคร แอบชอบใครอยู่ หรือเป็นเนี่ยเหมือนที่บอกว่าเป็นรักที่อยู่ทางไกล ไม่คิดว่าจะได้มาเจอกัน อาจจะมีแผนที่จะได้มาเจอกัน หรือว่าได้ไปเจอคนที่ถูกใจ แต่ว่าเหมือนที่บอกเห็นว่าอาจจะอยู่ต่างจังหวัด หรืออาจจะอยู่คนละทิศคนละทางคนละที่อะไรอย่างเงี้ย ต่างชาติต่างประเทศต่างจังหวัดอันนี้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นคนโสดก็พยายามเอาตัวเอง หรือว่า ถ้าอยากมีคู่ก็พยายามพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันมีคนเยอะๆ หรือว่าเดินทางไกล อาจจะไปเจอคู่ทางไกล หรือจะไปเจอคนที่อยู่ทางไกลที่จะมาเป็นคู่ของเราอย่างเงี้ย มันจะไม่เจอในพื้นที่อ่ะ จะบอกว่าไงดี ต้องออกไปต่างพื้นที่มันถึงจะไปเจอคนที่เข้ามาหาเราอ่ะ หรือว่าคนโสดที่เขาเรียกว่าเพิ่งอกหัก หรือว่าเลิกกับแฟนมา หรือว่ารู้สึกผิดหวังกับความรักมา อันนี้ก็ยังโสดอยู่ ยังไม่มีอะไรพัฒนา อันนี้มันเป็นอยู่ที่ตัวเรานะ เหมือนเราเองไม่ได้เปิดรับใคร แต่ถ้าคนโสดที่แบบอยากมี อยากเจอ เนี้ย มีโอกาสที่จะได้เจอเลยแหละ เพราะฉะนั้นวันเสาร์ก็มีเรื่องอะไรให้กระชุ่มกระชวยหัวใจ แต่ให้พิจารณาให้ดีนะ เพราะว่าคู่ที่เป็นยิ่งถ้าเจอกันทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังแบบต้องพิจารณาหรือว่าเอามาศึกษาต่อ แต่เท่าที่เห็นเนี่ย ดวงความรักคนโสดนี่ก็คือถือว่ามีโอกาสไปได้ด้วยดีเลย เนี่ยเขาบอกว่าชีวิตสั้นจะตาย อยากจะทำอะไรก็ให้รีบทำ หรือว่าแอบชอบใครอยู่ก็ต้องรีบบอกเขา มันถึงจะไม่โสดไง มันต้องพาตัวเอง บางทีต้องใช้ความพยายามเหมือนกันนะ ในการที่จะพาเราไปเจอใครสักคน ในการที่เราชอบใครสักคนเราต้องบอกเขา บางทีเก็บเงียบไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถจะแบบทำให้อะไรอะไรมันเปลี่ยนไปได้ ทำตัวเองให้น่าสนใจ ทำตัวเองให้น่าค้นหา และจะมีคนอยากจะเข้ามา อยากรู้จักกับเรา เป็นกำลังใจให้คนโสดนะ มีโอกาส มีโอกาส จะได้ไม่เหงา อ่ะมาดูต่อคนที่มีคู่ครองแล้วเกิดวันเสาร์อ่ะคนเกิดวันเสาร์เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างคนที่มีคู่ คนมีคู่วันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่า ต้องดูแลคู่ครองของตัวเองหรือว่าพากันออกไปต่างที่ต่างถิ่นบ้างหรือพากันออกไปกินข้าวพากันออกไปเติมความสัมพันธ์ให้กันบ้างใช้เงินบ้างอ่ะเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยกังวลเรื่องเงินค่อนข้างมากเลยยิ่งคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วไม่ค่อยอยากจะใช้ตังค์เขาบอกว่าให้พาคู่ตัวเองเนี่ยออกไปทานข้าวบ้างหรือว่าซื้อของขวัญให้กันบ้างหรือพากันไปเติมกำลังใจให้กันบ้างเพราะว่าเห็นว่าส่วนใหญ่ปัญหาที่ทะเลาะกันมาจากเรื่องเงินมาจากเรื่องเงินแล้วก็เรื่องของการใช้เงินหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้เงินมากเกินไปและอีกฝ่ายหนึ่งก็แบบไปต่อว่าหรืออะไรแบบนี้มันก็ทำให้เป็นปัญหาที่มันมากขึ้นหรือก็บอกว่าให้มาแชร์เรื่องความสัมพันธ์แชร์เรื่องการคุยกันเรื่องเงินให้ดีๆแล้วกันหรือบางทีแบบว่าเนี่ยคนมีครอบครัวก็ไม่อยากจะใช้ตังค์อ่ะไม่อยากจะแบบไปเที่ยวไปไหนมันก็เปลืองอะไรอย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าอยู่แล้วก็อึดอัดอยู่แล้วก็ทะเลาะกันเพราะว่ามันไม่ได้พากันไปใช้เงินหรือให้กำลังใจกันหรือว่าถ้าไม่อยากใช้เงินก็ลองหาความสุขแบบอื่นนะเช่นไปสวนสาธารณะไปริมทะเลไปอะไรแบบนี้บ้างมันจะทำให้เปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันคนมีคู่มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเพราะเท่าที่เห็นตอนนี้เครียดกันเรื่องการเงินไม่อยากจะใช้เงินเก็บที่มีอยู่หรือว่าอยากจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นอยากเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นก็เลยไม่ได้ใส่ใจคนในบ้านมากพอสมควรหรือว่าไม่ได้ใส่ใจคู่ของเรามากพอควรเพราะว่ามัวแต่ห่วงปัญหาเรื่องการงานและการเงินหรือว่าอยากเอาเงินไปลงทุนการงานการเงินมากกว่าเลยไม่ได้ใส่ใจในเรื่องของด้านความรักและครอบครัวเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นก็อยากให้มาปรับเรื่องของการใช้จ่ายเงิน แบ่งเวลาแบ่งความสำคัญในเรื่องของการเงินการงานให้มากเพราะบางคนเหมือนกับว่าบางคนก็ทำงานจนลืมคิดถึงเรื่องความรักไปเลยอย่างเงี้ยทำงานจนลืมคิดถึงเรื่องครอบครัวไปเลยยิ่งคนที่แต่งงานกันมานานแล้วอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าไม่มี passion ไม่มีอะไรใหม่ๆต้องหาอะไรทำนะ เนี่ยเขาบอกต้องลองคิดดูบ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราแบบขาดการดูแลคนในครอบครัวหรือเปล่าบางทีคนที่เขารอเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็อยากให้เราเข้าใจเขาหรืออยากให้เราใส่ใจเขามากขึ้นนะพอเราไปคุยกันเห็นความจริงกันมากขึ้นว่าเอ้ยเขาเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาเหนื่อยไหมเขาเป็นยังไงมันก็จะทำให้กลับมาดีขึ้นกลับมาความสัมพันธ์มันดีขึ้นเลยอย่าโฟกัสเรื่องการงานการเงินให้มากบางทีก็ต้องสนใจคนในครอบครัวสนใจคนรอบข้างบ้านจะทำให้ความรักของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยดีขึ้นโฟกัสแต่เงินอย่างเดียวบ่ได้เด้อ ต้องไปดูเรื่องอื่นบ้างอ่ะมาต่อ กันเรื่องของ ความรักแบบสภาวะรักสามเศร้าหรือใครเจอปัญหาเรื่องมือที่3อยู่นะตอนนี้ไม่ว่าจะไปเป็นมือที่3เขาหรือว่าครอบครัวเรามีปัญหามือที่3นะ สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อไป คนเกิดวันเสาร์ ใครที่มีปัญหาเรื่องมือที่3อยู่ในช่วงของความทุกข์ทนเลยแหละ มันจะทะเลาะกันค่อนข้างมากแล้วก็มันถามว่ามันจะหลุดพ้นได้ไหมมันก็จะหลุดพ้นได้แต่ว่า มันต้องคุยกันแหละว่าจะไปในทิศทางไหนเพราะอาจารย์เห็นว่ามันก็จะมีทั้งที่แบบว่าเขาบอกว่ามันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันใครที่เจอปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่อ่ะมันจะค่อยเป็นค่อยไปวันหนึ่งคนที่เข้ามาเป็นมือที่3ของครอบครัวเราก็อาจจะไปก็ได้หรือตัวเราเองนี่แหละอาจจะทนไม่ไหวแล้วก็เป็นฝ่ายไปแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ตอนนี้อ่ะเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะอยู่ในสภาวะสถานการณ์เดิมไปก่อนยังคงต้องเจ็บยังคงต้องทุกข์กับเรื่องพวกนี้อยู่ก็อยากให้ปล่อยวางแล้วกันเนาะสำหรับใครที่เอ้ยเราไปยุ่งกับเขาเราเป็นมือที่3เขาอาจารย์ก็เห็นว่ามันจะมีหนทางที่จะค่อยๆขยับขยายออกไปเหมือนที่บอกอะเรื่องของรักสามเศร้าเรา3คนเนี่ยมันไม่มีทางที่จะแฮปปี้หรือมันไม่มีทางที่จะมีความสุขอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนที่บอกอาจารย์ไม่ได้มาสอนว่าเรื่องไหนผิดเรื่องไหนถูกเนาะก็ อยากจะให้ช่วยกันประคับประคองอยากจะให้คุยกันอยากจะให้รักษาหรือว่าหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับครอบครัวแล้วกันเนาะเพราะเท่าที่เห็นน่ะมันยังอึมครึมมันยังทุกข์ทนมันยังทะเลาะกันอยู่ยิ่งบ้านไหนมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วดันมีปัญหาเรื่องมือที่3ไปอีกนะโอ้โห สุดเครียดเลยแหละ เพราะฉะนั้นต้องหาทางออกให้ได้ละกันอยู่ในช่วงของการประคับประคองแล้วก็หาทางออกให้กับตัวเองเดี๋ยวมาลองดูซิว่ามีข้อความอะไรที่จะฝากบอกสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของความรักรักสามเศร้า เนี่ยเราไม่ควรไปไกลกว่านี้เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในช่วงที่ต้องกลับมาทบทวนแล้วนะว่าเฮ้ยถ้าครอบครัวไหนมีเรื่องแบบนี้มานานมากแล้วอ่ะเราต้องมาคิดดูแล้วว่าเอ๊ะที่ผ่านมามันสร้างประโยชน์ให้ใครไหมหรือว่ามันทำให้เกิดความทุกข์ขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาหาจุดที่เป็นทางออกให้ได้ว่าจะไปยังไงหรือว่าเนี่ยคนที่เป็นมือที่3เขาเนี่ยเราไม่ควรไปไกลกว่านี้ก็หมายความว่าถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยมันถลำตัวลึกไปแล้วแล้วเราเองก็ไม่ได้มีความสุขกับเรื่องที่เกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยถ้าไปตรงจุดอื่นมันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วก็รักเขาก็จริงแต่ว่าฉันขอเฝ้ามองคุณอยู่ไกลๆก็รักกันแต่ว่าถอยออกมาไหมค่อยๆถอยห่างจากความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาตรงเนี้ยมันจะมีความสุขกว่าหรือเปล่าอย่างเงี้ยเนี่ยฉันไม่มีความสุขเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ไม่ได้โกหกนะไพ่บอกว่าฉันไม่มีความสุขเลยนะ เพราะว่าเห็นอยู่แล้วมันไม่มีใครมีความสุขเลยอ่ะถ้าใครเจอเรื่องแบบนี้อยู่ก็ต้องค่อยๆพาตัวเองออกมาหรือว่าหาจุดที่มันลงตัวที่สุดละกันอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกครอบครัวที่มีปัญหาความรักในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ละกันเนาะเป็นกำลังใจให้คนเกิดวันเสาร์นะในความรักทุกๆรูปแบบนะ ขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านนะถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาเจอกันอีกในคลิปหน้าขอบคุณมากค่ะ